สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Epic Seven อีกเช่นเคย กับการอัปเดตประจำวันที่ สิบห้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วของกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับปีนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเสริมสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Miracle Maid Kingdom นะครับ เปิดให้เราเล่นแล้วนะครับ ส่วนทามารินก็ยังไม่แน่ใจว่ามาเป็น เอ็น พี ซี หรือว่าจะเป็น skin ให้ได้ซื้อกันนะครับ ต้องรอดูอีกทีนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นของใหม่แล้วนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์เฉพาะนะครับของบีฮูแล้วก็ของเอลิโกสนะครับ เรามาดูกันที่ในส่วนของบีฮูกันก่อนเลยดีกว่าอ่าบีฮูนะครับ ออฟหลักจะเป็นในส่วนของประสิทธิผล แปดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการเสริม skill passive นะครับ จะเพิ่มในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใน passive skill นะ ส่วนอีกสองอันนะครับจะเป็นการ buff skill ที่สามนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับบีฮูนานสอง turn เมื่อใช้ skill ที่สามนะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแปะ debuff เผาไหม้นะครับให้กับศัตรูทั้งหมดนานหนึ่ง turn เมื่อใช้ skill ที่สามนั่นเองนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันนับค่า resistance ไหมนะครับ หรือว่าสามารถแปะไปเลยแบบถาวรเนาะ ของเอลิโกสนะครับก็จะเป็นในส่วนของพลังโจมตีนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับจะเป็นการเสริม skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเพิ่มในส่วนของเพิ่มเพิ่มความพร้อมรบของเอลิโกนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ skill ที่หนึ่งนะ แล้วก็อันที่สองจะเป็นของ Passive Skill นะครับ ก็คือมอบซ่อนตัวนะครับให้กับเอลิโกสนานหนึ่ง turn เมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งแรกนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของลด cooldown skill ที่สาม หนึ่ง turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถมาซื้อได้เลยที่ร้านค้านี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้ดักอีกแล้วนะครับ ตู้ดักกับ custom ตู้ตามสั่งอ่าใครที่อยากได้ตัวละครไหนตัวละคร limited นะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ โดยเมื่อเลือกแล้วนะครับ ตู้นี้อยู่ทั้งหมด สิบสาม วันด้วยกันนะครับ เมื่อเลือกตัวละครที่เราได้แล้วนะครับแน่นอนว่าเป็นตู้ดักอีกแล้ว <laughs> ก็เราดูว่าจะมี collab หรือว่าอะไรที่น่าสนใจมาหลังจากนี้หรือเปล่านะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหนังสือ Snack Story นะครับ จะเพิ่มในส่วนในเรื่องของวาเลนไทน์เมื่อสองน่าจะสองปีที่แล้วนะครับ ที่เป็นของ ทวีปที่สองนะครับ เพื่อให้เรามาซื้อได้แล้วนะ ก็จะได้ในส่วนของน้องนะครับ แล้วก็อาวุธ รวมถึงฉากหลังแล้วก็ artifact นะครับ ที่เพิ่มในส่วนของโอกาสตีแม่นนะครับ แล้วก็ F Resistance ให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพเต็มนะ แล้วก็ในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ก็จะเป็นการ rerun ใช้ story ในเรื่องเสริมนะครับ ของรันและอาร์มิดด้วยนะครับ ก็ใครที่มาไม่ทันปีที่แล้วก็สามารถรอติดตามและเล่นได้เลยนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นอัปเดตทั้งหมดของวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Epic Seven สวัสดีครับผม